มาครับวันนี้เดี๋ยวพาไปดูรถคอกซิ่งนะฮะคุณผู้ชม ก่อนอื่นเลยก็แนะนำตัวก่อนนะครับผมเซลล์ต้นนะฮะผมประจำอยู่โคราชนะฮะสาขาอำเภอพิมายนะครับนี่นี่นี่งานด่วนครับคุณผู้ชม แต่วันนี้เดี๋ยวผมพามาดูสเปคก่อนคันนี้เดี๋ยวเป็นของลูกค้าอยู่จังหวัดอุดรธานีนะครับ มาเจาะลึกสเปคคันนี้กันนี่ก็คันนี้ก็ทำไปร่วมๆประมาณแสนหกนะครับของตรงของแต่งนะครับ มาดูที่ด้านหน้ากันก่อน คันนี้แน่นอนครับเป็นตอนเดียวนะครับ เครื่องยนต์ สามพัน นะครับ ก็มีติดตั้งไฟตัดหมอกเพิ่มเติมด้วยนะครับสำหรับคันนี้ลูกค้าสั่งติดไฟตัดหมอกเพิ่มเติม ไฟหน้าเดิมครับ กระจังหน้าเดิมโทนสีแบบนี้เลย ด้านบนสีดำด้านล่างสีเทานะครับ ตัวล้อนะฮะแปลกตาไหมนะครับเขาบอกว่างานใหม่ของ Lenso เนี่ยส่วนใหญ่เดี๋ยวนี้จะเขียนแค่ Lenso แล้วจะไม่ได้เขียนว่าเป็น ดี วัน อะไรเท่านี้นะครับ แต่ตัวนี้นะครับพื้นฐานก็คือเป็นก้านของ ดี วัน นะครับ ดี วัน เอฟ ซี นะครับนี่ก้านก็จะยกขอบนิดนึงนะครับก้านดำขอบเงา ข้างหน้าเนี่ยเป็นโหลดทำสตัดปรับเกลียวนะแล้วก็นี่ครอบดิสน้ำเงินตัวน็อตเป็นน็อตอ่าน็อตเดิมนะครับก็เพื่อความแข็งแรงในการใช้งานจริงๆ ถ้าเป็นรถพวกนี้ใช้น็อตเดิมก็ดีนะ เพราะบางทีแบบรถพวกนี้จะวิ่งบ่อย วิ่งเยอะแล้วก็ต้องสลับยางบ่อย บางทีถ้าเป็นน็อตสีถ้าแบบไม่ทนจริงแป๊บเดียวไขทีสองทีสีลอกแล้ว อันนี้ก็ใช้เป็นน็อตเดิมไปเลยนะครับ เพื่อความแข็งแรงด้วย สตัดปรับเกลียวนะครับ ก็โหลดออกมาประมาณนี้นะครับ ก็ประมาณหนึ่งฝ่ามือนะครับ ตอนนี้ก็ฟิล์มช่างมันเขากำลังติดอยู่ <laughs> นะครับ มีข้อมือเปิดโครเมียมมาให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ ตัวนี้จะใช้เป็นแม็กบรรทุกนะครับ แม็กบรรทุกเลนโซ่ หัวเพลาโปร เห็นไหมนะครับ จะมีเขียนอยู่ยี่ห้อโปร ส่วนสีเนี่ย ส่วนใหญ่เราจะเห็นสีน้ำเงินใช่ไหมแต่จริงๆอ่ะ เวลาต่อรถหรือประกอบรถอะไรพวกนี้เราสามารถเลือกสีได้นะครับ อู่เขาก็จะทำให้ บางทีของผมก็มีสีเขียว สีแดง สีชมพูอะไรมีหมด สีเหลืองมีหมดนะครับ แม็กเป็น สิบห้า นิ้ว กว้าง แปด นิ้วนะครับ เบอร์ยาง สอง สอง ห้า เจ็ด ห้า ขอบ สิบห้า ก็เป็นยาง เอ็กซ์ ดี ดี นะครับ ของที่เราเห็นทุกอย่างตรงนี้นะครับ เวลาทำให้เนี่ยเบิกใหม่ทั้งหมดนะครับ เบิกใหม่ให้ทั้งหมดเลยนะ มีดามกระบะนะครับ บนล่างอย่างหนา อันนี้ดามล่างนะครับ แต่ดามบนจะมองไม่เห็นแล้ว เพราะว่าอ่า liner มันคุมไปแล้ว เขาก็จะดามประกบกันพอดีทั้งด้านบนและด้านล่างนะครับ มีย้ายหูแหนบหน้าขึ้นหนึ่งนิ้วนะครับ แล้วก็เป็นแหนบสามมิตรนะครับ เบอร์ยี่สิบนะครับ ยี่สิบมิลนะครับ คุณผู้ชมเบอร์ยี่สิบมิลนะ นี่นะครับ ก็ทรงก็ข้างหลังก็จะเหลืออยู่ประมาณสักสามนิ้วสี่นิ้วสอดนะครับ อันนี้ทำย่อนะ มีย้ายหูแหนบหน้านะครับ ส่วนตัวคอกของคันนี้นะครับ เป็นคอกเหล็กแซมเลสนะครับ หัวเป็นเลส นะครับด้านข้างเป็นแป๊บประปานะครับแล้วก็นี่ลูกค้าสั่งคันนี้เป็นฉากเลด เห็นไหม ตัวฉากก็จะเป็นสีเลดเลย นะครับเชื่อมกับตัวแป๊บประปา ก็ป้องกันสนิมได้นะครับป้องกันสนิมได้นะครับแล้วก็แข็งแรงด้วยเพราะว่าดูความหนาของตัวเลดนะครับก็ที่ใช้ก็ไม่แพ้เหล็กอะนะครับความหนาได้หมดเลยนะครับสเปคแบบนี้ นะครับเห็นไหมฉากหลังก็เป็นเลดหมด นะครับ นี่เหล็กล็อกฝาท้ายเป็นเลดนะครับโซ่คล้องโซ่ดึง นะครับ มีมาให้ทั้งหมดครบชุดแบบนี้เลยซึ่งความสูงจริงๆเราเลือกได้นะครับคุณผู้ชมว่าจะเอากี่ชั้นแต่อย่างคันนี้ความสูงจะใช้เป็นเมตรสามสิบห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบก็จะอยู่ประมาณสักสิบชั้นครึ่ง นะครับอยู่ประมาณสิบชั้นครึ่งนะครับสำหรับคันนี้ก็เมตรสามสิบห้า นะครับแต่ผมให้เขาถอยรถก่อนเดี๋ยวพาไปดูช่วงล่าง นะครับ นี่ช่วงล่างคันนี้แน่นนะแน่นเลย นี่ครับ เป็นเบอร์ยี่สิบมิลนะครับข้างละห้าตัว นะครับใส่ตัวตรงเตงบูทเหล็กย่อด้วยแล้วก็โช้คข้างละสามนะครับเห็นไหม ข้างละสามเลยไขว้สองตรงหนึ่งข้างละสามแล้วก็มีสกีมาให้ นะครับตรงเตงย่อนะครับก็สำหรับสเต็ปแบบนี้นะครับก็บรรทุก สี่ห้า ตันได้เลยนะคุณผู้ชมซื้อไปไม่ต้องทำอะไรละจบๆเลย นะครับ ทรงหน้าหลังก็จะเท่าๆกัน นะครับแต่บางทีถ้ามองด้านข้างเนี่ยเหมือนจะไม่เท่านะ เพราะว่าล้อหลังมันโต โตตรงแก้มยาง มันก็เลยจะดูเหมือนแบบล้อหลังไอ้นี่กว่า แต่จริงๆแล้วหน้าหลังโตความสูงพอๆกัน นะครับความสูงพอๆกันเลย นี่ ก็เดี๋ยวหลังจากที่ผมถ่ายรีวิวคันนี้เสร็จวันพรุ่งนี้เช้าต้องเอาไปส่งจังหวัดอุดรนะครับซึ่งลูกค้าแนะนำบอกต่อกันมานะครับลูกค้าจากตลาดอะไรสีเมืองทองสักอย่างนี่แหละครับถ้าผมจำชื่อไม่ผิดนะสีเมืองทองตลาดใหญ่เลยของจังหวัดอุดรนะครับลูกค้าก็แนะนำบอกต่อกันมาคันนี้ก็คันที่สี่ละที่ไปส่งตลาดนั้นแต่คนละเจ้าของนะฮะคนละเจ้าของ นี่ตอนนี้พี่โมดก็กำลังเร่งงานติด ฟิล์ม เห็นไหม ถ้าทุกคนดูชายล่างตรงนี้ครับ ที่มันขนานกับพื้นอ่ะท้ายมันจะสูงกว่านิดหน่อย นะครับท้ายจะสูงกว่านิดหน่อยนะครับแต่ พอเวลาใส่ของแล้วเนี่ยเดี๋ยวพอแหนบเดิมเขาลงมาชนกับแหนบบรรทุกอ่ะมันก็จะเสมอกันหน้าหลัง นี่แล้วก็คันนี้มีอีกอย่างที่เขาติดก็คือลูกค้าติดเป็นตัวกล้องบันทึกเหตุการณ์หน้าหลัง นะครับจะมีกล้องอยู่ข้างหลังแต่ว่าอ่า มีกล้องถอยด้วย นะครับเวลาที่เข้าเกียร์ถอยกล้องตัวนี้จะดูถอยหลังได้ด้วย เดี๋ยวดูพี่โมดติดฟิล์มกัน จริงๆแบบนี้ที่เซลล์ต้นทำก็ดาวอยู่ประมาณ หกหมื่น นะครับคุณผู้ชม หกหมื่นสองพัน นะครับลูกค้าไม่ได้ติดเป็นจอ Android นะติดเป็นจอกล้องตัวนี้ นะครับซึ่งตัวกล้องเนี่ยมันก็ดู อ่าด้านหน้าได้แล้วก็ดูข้างหลังได้บันทึกหน้าหลังแล้วก็ใช้สำหรับถอยได้ด้วย นะครับ อันนี้น่าจะ มีแบตอยู่ พอเพิ่งถอดออกเมื่อกี้นี้ อันนี้ติดฟิล์มบานหลังแล้วใช่ไหมพี่ นี่บานหลังติดเสร็จแล้วนะครับคุณผู้ชมตอนนี้เหลือแค่บานข้างกับบานหน้า ต้องบอกว่างานเร่งงานด่วนจริงๆนะครับรถเพิ่งมาถึงวันนี้แล้วก็จะออกวันพรุ่งนี้ที่เราจะเอาไปส่งนะครับก็ระยะทางประมาณตีสักสามร้อยโลอะไปกลับก็ประมาณหกร้อยโล นะครับประมาณนี้จังหวัดอุดรนะครับ ผ่านขอนแก่นน่าจะมีโดนด่านก่อนแล้วแหละ <laughs> ด่านด่านตั้งประจำอยู่อำเภออะไรนะพี่โมด อำเภอพลใช่ไหมอ่าไปทีไรโดนโดนเรียกทุกทีนะครับแต่พอ นะครับเราก็อาจจะบอกว่า ผมมาส่งรถให้ลูกค้าจริงๆก็ไปส่งรถให้ลูกค้าจริงๆนะไม่ใช่รถส่วนตัวนะครับผมถ้าคุณพี่ตำรวจดูคลิปนี้อยู่ก็ปล่อยๆผมเถอะครับ <laughs> ไม่งั้นผมต้องจ่ายตังค์แทนลูกค้าเวลาไปส่ง นะครับ นี่ ก็ประมาณนี้นะฮะคุณผู้ชมเผื่อท่านใดสนใจอยากได้รถคอกนะครับมีสามสีนะมีสีขาวมีสีบรอนซ์เงินแล้วก็มีสีเทาแลมโบ นะครับผม นะสนใจทักมาสอบถามได้เลยนะคะยินดีให้คำปรึกษานะครับผม ก็ ทักเพจ Facebook ก็พิมพ์ใน Facebook ได้เลยว่าเซลล์ต้นอีซูซุโคราชนะครับแล้วรูปโปรไฟล์จะเป็นเสื้อสีเทานะยินดีให้คำปรึกษานะครับออกได้ทุกอาชีพเนาะ โอเคครับผมยังไงก็เดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันเดี๋ยวผมต้องมาทำความสะอาดรถคันนี้อีกนะครับแล้วก็ เดี๋ยวมีอะไรดีๆคลิปหน้าถ่ายให้ดูใหม่นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ